เล่นหุ้นไม่เป็นดูกราฟไม่เป็นจะทำกำไรในเกม Blitz ได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ สมมุติว่าตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในแอป Exnova เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเทรด Blitz สำหรับคนที่เล่นหุ้นไม่เป็นนะฮะ ดูกราฟไม่เป็นครับ เราจะใช้เทคนิคมั่ว Pattern by นิรนามเทรดเดอร์นะครับ อันดับแรกครับ เราลงทุนในเกม Blitz ก่อนนะฮะ ผ่าน Exnova นะครับ หลังจากนั้นตั้งค่าหน้าจอให้หมด หก หน้าจอนะเพื่อนครับ หก หน้าจอขั้นต่ำนะ ใช้ pattern ตังนี้ครับเพื่อนครับ สอง ตัดนะฮะก็เป็น พี พี ซี ซี พี พี หรือว่าเป็นตามนี้นะครับ หรือว่า สาม ตัดครับ เป็น put สาม call สาม ก็ได้นะฮะ หรือว่ามังกรครับ put หมดเลย หรือว่า call หมดเลยนะฮะ หรือว่าปิงปองก็สลับตามนี้นะครับ ก็ใช้อันไหนอันหนึ่งก็ได้นะในการเดินไม้ในแต่รอบนะครับ สี่ ครับ เดินเงินตามนี้เลยนะฮะ ไม้หนึ่งลงที่ร้อยหนึ่งไม้สองลงสอง สอง สอง ตามนี้นะครับ ถ้าเรามี หก ไม้ครับ เรามีโอกาสชนะถึง เก้าสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งเป้ากำไรได้และหยุดอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับ อันดับแรกครับ เราต้องเปิดสินทรัพย์สัก หก สินทรัพย์ก่อนนะฮะ อันนี้มีสินทรัพย์ที่หนึ่งแล้วนะครับ เราเปิดอันที่สองครับ เลือกลงทุนในเกม Option Blitz นะฮะ เลือกเป็น ยู เอส ดี บี อาร์ แอล แล้วกันนะครับ อันที่สามครับ เลือกไปเลยฮะ ไม่ต้องรีรอครับ Bitcoin นะครับ อันที่สี่ครับ เลือกไปเลยครับ เอาเป็น เอ ยู ดี ซี เอ ดี แล้วกันนะครับ อันที่ห้าครับ เราเลือกมั่วๆไปเลยฮะ Ethereum ไปเลยนะครับ และอันที่หกครับนะ เปิดไว้ก่อนนะครับ อ่า เอาเป็น อี ยู อาร์ เจ พี วาย แล้วกันนะครับ หก อันเรียบร้อยนะครับ ตั้งค่าหน้าจอเป็นนี่ฮะ หก หน้าจอไปเลยนะ ตามนี้นะครับ สังเกตครับ ตอนนี้เงินเนี่ยหลักร้อยหมดทุกช่องเห็นไหมครับ เราปรับเป็นไม้หนึ่ง หนึ่งร้อยนะฮะ ไม้สองเนี่ยเราปรับเป็นสอง สอง สองได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ปรับเป็นสอง สอง สองนะครับ ไม้สามเราปรับเป็นที่สี่ หก เก้าครับ ตามตารางการเดินเงินนี้นะฮะ อ่า อย่างงงนะ อย่างงงนะครับ ไม้ที่สี่ครับ เราลงที่เก้าเก้าศูนย์ครับ ไม้ที่ห้าครับ เราลงที่สองศูนย์เก้าศูนย์ และไม้สุดท้ายครับ เป็น สี่สี่หนึ่งสอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ run through ครับ ไม่มีตัดคลิปฮะ ลุยเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ผมเริ่มจากปิงปองกันแล้วกันฮะ เป็น พี ซี พี ซี พี ซี นะฮะ อ่ะ ไม้หนึ่งครับ P ครับ คือถ้าถูกไม้ไหนคือจบเลยนะเป็นนะ ถูกไม้ไหนคือจบเลยนะครับ อ่า ถ้าเกิดผิดก็ไปไม้สองครับ อ่ะ ปิงปองนะ C ไม้สองครับ อ่ะ ลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ถ้าถูกเนี่ยผมจะเรียกว่า win นะเพื่อนครับ ผมจะเรียกว่า win นะฮะ อ่ะ win ละนะครับ ได้กำไรแล้วฮะ ไม้ที่สองนะครับ ถือว่าจบรอบนะฮะ หนึ่ง win แล้วนะครับ ต่อไปครับ ผมจะเล่นแบบ อ่า สลับกันอีกอันหนึ่งแล้วกันนะฮะ เอาเป็น ซี พี ซี พี แล้วกันนะครับ อ่ะ เริ่มจาก C ก่อนครับ อ่ะ ไม้หนึ่งครับ เดี๋ยวลองดูฮะว่าได้หรือเปล่านะฮะ ไม้หนึ่งครับ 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 เรียบร้อยนะครับ อันนี้สอง win แล้วนะครับ อ่ะ เราไปที่มังกรแล้วกันนะฮะ เอา put อย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ win ที่สามของเราครับ อ่ะ put อย่างเดียวนะ ลองดูฮะได้หรือเปล่าครับ put อย่างเดียวฮะ put อย่างเดียวครับ ไม่น่าจะได้ฮะ ไม้หนึ่งนะครับ น่าจะเสียนะฮะ ไม้หนึ่งนะครับ อ่ะ เสียครับ ไม้หนึ่งครับ ไปไม้สองครับ put อย่างเดียวเลยนะ รอบนี้จะ put อย่างเดียวนะครับ นะลองดูครับ win ที่สามมาแล้วนะครับอ่ะต่อไป win ที่สี่ครับผมเล่นอันนี้แล้วกันเนี่ยสามตัดเล่นเป็น call สาม put สามนะ อ่ะ call สาม put สามครับลองดูครับ call นะไม้หนึ่งใหม่ครับ นี่เราผ่านไปสาม win แล้วนะครับ อ่ะลองดูครับจืดจืดจืดน่ะเรียบร้อยอันนี้คือ win ที่สี่ครับอย่าลืมนะห้ารอบจบนะตั้งเป้ากำไรได้และหยุดดีที่สุดนะครับอ่ะผมเล่นสองตัดแล้วกันนะฮะเล่นเป็น call call put put call call แล้วกันสุดท้ายนะเลือกสุ่มมั่วๆนะฮะเอา call ก่อนแล้วกันนะฮะ จัดไป call ไม้หนึ่งครับลองดูครับ call ไม้หนึ่งครับ ไม่น่ารอดนะฮะไม้หนึ่งเสียครับ call call นะฮะสองตัดนะครับ อ่ะ call ที่สองครับ มาไหมมาไหมโอ้สบาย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 เรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคนะฮะก็ขำๆนะฮะใช้เวลาประมาณสักสามนาทีกว่าๆนะฮะก็สามารถทำกำไรได้ห้าร้อยบาทนะฮะหวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจจิ้มหน้าโปรไฟล์ของนิรนามเทรดเดอร์เพื่อสอบถามได้เลยนะครับ